กินได้ ปึ๊บ เออ เอ้ย แน่นอนจริงๆ พอให้เสร็จปุ๊บยิ้มให้เลย เฮ้ย ไปวะ โอ้ย ยิ้มขอบคุณเหรอลูก โอ้ย ไม่ธรรมดานะจ๋อเนี่ย โอ้โห ทำไมอะไรมาให้กินด้วย กระจาดกระจายเลยเนี่ย ดู โอ้ย ข้าวไม่ควรเอามาให้จ๋อกิน เพราะว่าลิงมันไม่กินอาหารอย่างนี้
เห็นมันกินแล้วมั้งเลยเอามาให้เขาน่ะ
นะ อาหารการกินจ๋อโยมนะ ดู ได้ไม่หมดนะ โอ้โห <laughs> กล้วยทั้งต่างๆ นะ จ๋อกินเต็มที่คุณโยม เต็มที่ เออ แซ่บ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  ไหน อร่อยไหมลูก จ๋อ โอ้ย ดู ไหน อร่อยไหมครับ โอ้โห ตะแคงข้างให้เลยเว้ย เอ้ย ลิงอ้วน ลิงอ้วนกินข้าวโพดคุณโยมนะ วันนี้เอาข้าวโพดนะมาให้ จ๋อ จ๋อ หลบ หลบ อร่อยไหมลูก เอามาให้ก็ยิ้มให้ด้วยนะโยมนะ โอ้โห เนอะ กินด้วย อ้อม แซ่บแซ่บ อ้อม แซ่บแซ่บ โยมนะ แซ่บแซ่บ ไหน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ เออ นะ กินข้าวโพด วันนี้ไปพาโยมพี่อุทัยไปเที่ยวนะ ก็ได้ข้าวโพดมาฝากจ๋อก่อนนอน คุณโยม ก่อนขึ้นนอนวันนี้นะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนี่นะ หลวงพ่อเชิดก็ทำวัตรเย็นนะ พาพระเณรทำวัตรเย็น แต่ว่าเพิ่งมาถึงก็เลยไม่ได้ทำวันนี้นะ กราบพระเอาก็แล้วกันวันนี้นะ เหนื่อยนะ เดินทางเหนื่อย จ๋อ อร่อยไหมครับ เออ อ่ะ กินแซ่บๆ คนเดียวนะ กินแซ่บๆ เออ นะ กัดเอา กัดเอาเลย อู้หูย อร่อยเหลือหลายนะ มาทำปากแจ๊บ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  เอ้ย จ๋อ จ๋อ นะ ก็ฟันที่จะพอกัดมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่คุณโยมนะ ฟันที่จะกัดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เอ้ย อ้อม อ้อม อ้อมโอ้ยเต็มปากเต็มคำคุณโยม นะ เต็มปากเต็มคำวันนี้ จ๋อ อร่อยไหมครับ ฮะ อร่อยไหมลูก อ้อม อ้อม อ้อมอ้อมโอ้ย นะเต็มคาราเบลเลยชอบจังเลยคุณโยม อันนี้ก็จะเป็นถั่วต้มเอ้ยเป็นข้าวโพดต้มคุณโยมนะเป็นข้าวโพดต้มนะ ยามเย็นๆเอามาให้จ๋อคุณโยมก่อนนอนนะ จะได้ มีไขมันจะได้ไม่หนาวนะจ๋อเนาะตอนเช้าอากาศจะหนาวคุณโยมนะตอนนี้ก็อากาศจะดี ตอนเย็นอากาศสบายสบาย เย็นสบายคุณโยมโอ้ยค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน โอ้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  โอ้หมดฝักแน่นอนคุณโยม หมดฝักแน่นอนเลยอย่างนี้เนี่ย เออ นะ แซ่บๆคุณโยมแซ่บๆ จ๋อจ๋อ นะ อร่อยไหมลูก หืม อร่อยไหม กินไป อ้ำเอ้ยอ้ำ เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลคุณโยม แซ่บๆ ไปไหนแล้วลูก ไปไหนละ ไปไหนละโอ้ <laughs> อิ่มแล้วเหรอไปแล้วคนเดียวนะจะไปขึ้นนอนหรือเปล่าเนี่ย ไปละอิ่มละ ไปนั่ง ทำ มิวสิกคนเดียว <laughs> เอาความน่ารักของจ๋อยามเย็นๆมาฝากคนโยมนะเดี๋ยวก็ขึ้นนอนแล้ว เดี๋ยวจัดที่นอนให้จ๋อสักหน่อยก่อน นะจะมีข้างในเป็นที่นอนคนเดียวเดี๋ยวจะเอา พวกผ้าห่มนะมาใส่ไว้ เพื่อให้เขาได้นอนกอดอุ่นๆโยมนะอันนี้บ้านจ๋อจะนอนในนี้นะโยมนะ จ๋อไปก่อนนะครับโอเค บ๊ายบาย